สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่เบื้องหน้าภูมิมายาเทวีสถานเลยค่ะ ดวงประทีปหลายร้อยดวงเลยนะคะ ที่จะส่องสว่างแล้วก็สาดส่องทาง ทางเดินแห่งศรัทธาในค่ำคืนนี้ของการบูชาพระบิดามหาศิวเทพนะคะ มหาโยคีสวนแห่งไสวนิกายค่ะ แล้วในค่ำคืนนี้นะคะ จะมีพิธีกรรมที่เรียบง่ายค่ะ เป็นการถวายพระบิดา อย่างน้อยหนึ่งในศาสนาพิธีกรรมก็คือการบูชาอัคนีบูชานะคะ บ้านไหนจะเรียกอะไรเราไม่ทราบหรอกค่ะ แต่เรียกเป็นภาษาไทยว่าอัคนีบูชานะคะ แล้วก็ถวายกรันมันทุนค่ะ ที่ไหนจะกราซ้ำจะกราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่รู้ละค่ะ แต่บ้านเราเนี่ยเป็นกรันมันทุนนะคะ เป็นหม้อบูชาชั้นสูงที่เรา ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นอารยะแห่งศรัทธาแล้วล่ะค่ะ และในค่ำคืนนี้ก็ประดิษฐานตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ในบริเวณด้านหลังที่เห็นเห็นไหมคะ นี่ก็เป็น แสงประทีปที่เราช่วยกันรังสรรค์สร้างเราก็ทำขึ้นนะคะ เรียบง่ายแล้วก็ได้ใจความค่ะ ทิวแถวแห่งดวงประทีปก็สาดส่องไปถึงบริเวณแท่นองค์ปฐมบรมครูนะคะ แล้วก็ในบริเวณด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นทิวแถวส่องไปถึงผามายาแห่งศิวะ ราชันค่ะ นี่ค่ะ ในบริเวณทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเกาะพิธีกรรมทางทางนี้นะคะ แต่สำหรับในเรื่องของพิธีกรรมนั้น ไม่สามารถที่จะให้ชมกันได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นพิธีกรรมส่วนบุคคลค่ะ เราไม่ได้อวดเราไม่ได้โชว์ค่ะ มิฉะนั้น ศรัทธาเคียงข้างกับมายา มายาเคียงข้างกับศรัทธา ศรัทธาปราศจากความงมงาย มิฉะนั้นพิธีกรรมของใครก็พิธีกรรมของสถานที่นั้นนะคะสำหรับพิธีกรรมของเราก็คือเราสืบต่อเราสานต่อร่วมกันมากว่า สามสิบ ปีค่ะ มิฉะนั้นไม่ได้เป็นความลับค่ะ แต่เป็นมารยาทในศรัทธาค่ะ ที่เราไม่สามารถเผยแพร่ได้นะคะ ถือว่าเป็นการบูชาต่อพระเจ้าค่ะ ไม่ได้เป็นการโฆษณา ไม่ได้เป็นการอิงแอบแนบสร้างชื่อเสียงให้กับตนเอง มิฉะนั้นพิธีกรรมไม่สามารถเผยแพร่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ